สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะสำหรับคลิปเก็บแมลงนะครับ
今びっくりしたでしょう。
ซึ่งนี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว โดยแมปที่เราจะมาเก็บกันในครั้งนี้จะมีชื่อว่า Elysiae นะครับ โอ้ชื่อแมป โดยจุดรับเควสจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ และแมลงที่เราจะต้องมาเก็บกันจะมีทั้งหมด สิบ ตัว ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็เพื่อให้เป็นการเสียเวลามากไปกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ไป ไปดูกันเลย ตัวที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ อยู่ตรงท่าเรือนะ เออเขาเรียกท่าเรือไหม เพราะว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวที่หนึ่ง ก็ได้มาค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับ ต่อไปตัวที่สองที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเกาะอยู่บนหุ่นไล่กานะ ก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะ ก็สามารถวาร์ปไปได้หรือว่าเดินตามผมมาก็ได้เลยนะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะ เอ้ยเลยเลยเลย นี่นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่อยู่ตรงบริเวณนี้นะ ก็เดินตามมาได้เลยครับ เอาเขาไปซ่อนแล้ว อ่ะ แล้วต้องเลือกอะไร เออ ผมเลือกอันกลางแล้วกันนะ เอาตอบผิดแต่ก็ยังได้นะครับ แล้วทำหน้าตา ต่อไปตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ โดยแมลงจะเกาะอยู่บนหมูบินนะครับ เหมือนกับแมปอื่นๆนะ ก็ตามมาได้เลยครับ ให้เราเอาตัวละครที่โจมตีระยะไกลตีนะครับ นี่เห็นไหมหมูบินตัวนี้เลยครับ รอมันมานะ ปึ๊บ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกจะอยู่ตรงเอ่อบริเวณ เอ่อตรงบริเวณนี้นะครับ นี่คือ map ผมยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเราจะต้องไปเปิด map เลยนะ ก็เป็นว่าตามผมมานะครับ ว่าแต่มันไปทางไหนวะ เอ๊ะ เดี๋ยวขึ้นหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลงลงลง <laughs> คนพาไปยังหลงเลยนะครับ <laughs> เราก็เข้าประตูวาร์ปนี้ไปนะ นะครับ แล้วเราก็เดินตรงไป เดินตามผมมาได้เลยนะครับ ว้าว ที่นี่ก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย สายพันธุ์น้องเมมเหรอ อยู่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นสองชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกทางหนึ่งนะ นี่อยู่ตรงบริเวณนี้ ต่อไปตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาได้เลยนะ นี่ สาเหตุที่ไม่เก็บตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะได้ไปเปิดแมปเลยนะ ต่อไปตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปดเออตัวที่แปดก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ ก็มันจะเป็นสองชั้นนะครับ เดินตามผมมาได้เลยนะ คือแมปมันจะซ้อนกันนะครับ ตอนนี้ นี่เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ ต่อไปตัวที่เก้านะครับ ตัวที่เก้าจะอยู่ตรงบริเวณรูปจิ๊กซอว์นะครับ เอาเป็นว่าเดินตามผมมาได้เลยนะ นี่อยู่ตรงนี้ ต่อไปตัวที่สิบนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆเหมือนกันนะ ก็เดินตามผมมาได้เลยครับ เท่านี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับเควสเก็บแมลงนี่ไงเควสเด้งขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปส่งเควสกันเลยนะครับไปไปกันเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเควสเก็บแมลงเป็นยังไงกันบ้างครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆสามารถเก็บแมลงได้ครบนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับไว้เจอกันนะบ๊ายบาย